กาฬสินธุ์มีดินดำน้ำซุ่ม ปลากุ่มบอนคือแข้แก่งหา ปลานางบอนคือขางฟ้าลั่น
จักจั่นฮ้องคือฟ้าร่วงบน
แตกโจนโจนคนปีกโห่แซว เมืองนี้มีซุอันซุแนว แอ่นระบำรำฟ้อน
ขอต้อนรับเข้าสู่นาเมืองกาฬสินธุ์ รากเหง้าแห่งประวัติศาสตร์ จากบรรพกาลสู่ปัจจุบัน พวกเราจะพาทุกคนย้อนเวลาไปค้นหาความหมายของบ้านเกิดที่เต็มไปด้วยศรัทธา วัฒนธรรม และเรื่องเล่าแห่งกาลเวลาค่ะ หากประวัติศาสตร์คือรากของต้นไม้ กาฬสินธุ์ก็คือดินที่อุดมไปด้วยเรื่องราวบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ เต็มไปด้วยร่องรอยในอดีตที่ยังส่งเสียงอยู่ในปัจจุบันค่ะ
แต่เมืองที่ถือกำเนิดจากลำน้ำ วัดที่สร้างขึ้นเพื่อศรัทธา เจดีย์ที่เล่าขานตำนาน และสิมไม้ที่บรรจุแสงศิลป์ของชาวล้านช้างเอาไว้ เมื่อราว 200 ปีก่อน พระยาชัยสุนทรได้รับพระบรมราชโองการจากรัชกาลที่ 1 ให้ตั้งเมืองใหม่ ณ ทุ่งกาฬสินธุ์ ใกล้ลำน้ำปาว ที่นี่ไม่ใช่เพียงศูนย์กลางการปกครอง แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมผู้คน วัฒนธรรม และความเชื่อ
หากแต่เราย้อนกลับไปอีกหลายร้อยปี กาฬสินธุ์เคยเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมทวารวดี พระธาตุยาคูในเมืองฟ้าแดดสูงยาง คือเจดีย์ที่สูงที่สุดในจังหวัด บอกเราว่าครั้งหนึ่งที่นี่คือศูนย์กลางศาสนาและความรุ่งเรืองของคนโบราณ บนยอดภูปอ พระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ยาว 50 เมตร ทอดกายลงอย่างสงบงาม ไม่ไกลจากกันคือภูค่าว โบราณสถานเก่าแก่ ยุคทวารวดี ที่ซ่อนซากวัดพุทธไว้กลางป่า ทั้งสองสถานที่ต่างสะท้อนศรัทธาที่ดำรงอยู่จากอดีตจนถึงปัจจุบัน
จากความเชื่อกลายเป็นงานศิลปะ สิมอีสานที่วัดกลางโคกค้อ วัดสว่างโพธิ์ศรี และสิมไม้พันชาติ วัดสว่างหัวนาคำ คือสมุดภาพแห่งความศรัทธาของชาวยางตลาด ทั้งลวดลายไม้ รูปแต้ม และโครงสร้างที่เรียบง่าย ล้วนบอกเราว่าศิลปะเกิดจากจิตใจที่เคารพในสิ่งที่สูงสุด
เมืองกาฬสินธุ์จึงไม่ใช่เพียงจุดบนแผนที่ แต่คือบทเรียนของอดีตที่ยังหายใจ จากทุ่งกาฬสินธุ์ ลำน้ำปาว สู่พระธาตุยาคู ภูปอ ภูค่าว และสิมไม้ล้านช้างค่ะ นี่คือร่องรอยแห่งกาฬสินธุ์ที่รอเราภาคภูมิใจและร่วมกันรักษาค่ะ
เรารักบ้านเกิด กาฬสินธุ์คือหัวใจของพวกเราค่ะ